Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
สวัสดีครับ สวัสดีกับทางท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ Facebook ของ อาร์ อาร์ เอส นะครับผมกระบะดั้มนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า All New นะครับผม Isuzu All New ตัวใหม่ติดตั้งกระบะดั้มนะครับผมจากบริษัทอู่รุ่งเรือง หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดนะครับเราไปดูกันว่าเราติดตั้งอะไรไปบ้าง หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันครับ
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
นะครับต่อไปเราจะมาดูระบบกระบะของเรานะครับผมกระบะที่ติดดั้มเข้าไปเนี่ยนะครับผมนี่ก็จะเป็นกระบะเรียกได้ว่าความสูงก็จะเป็น แปดสิบ เซนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสาม roll bar นะครับผม roll bar ตัวนี้สามารถไขน็อตแล้วก็ถอดออกได้เลยนะครับผมแล้วประตูนะครับผมประตูสามารถเปิดได้ทั้งสามด้านนะครับผมสามารถเปิดเปิดออกมาได้นะครับผมหรือยกออกไปได้นะครับปัจจัยสำคัญของรถบรรทุกนะครับผมที่หลายๆคนนี่ที่ขับรถบรรทุกเนี่ยกระบะบรรทุกเนี่ยจะต้องรู้ก็คือช่วงล่างนะครับผมระบบช่วงล่างของเราเรามีอะไรให้บ้างนะครับผมเรามีตัวนี้ครับผมยางนะครับผมเราจะเปลี่ยนยางตั้งแต่ยางไปเลยนะครับผมยางตัวนี้จะเป็นยางของ Maxxis นะครับผม สองสองห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ซี นะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วนะครับผมกระทะของเรานะครับผมจะเป็นกระทะของ ที ซี พี วาย นะครับทั้งกระทะแล้วก็ตัวของเพลาลอยเองนะครับผมต่อไปเราจะมาดูระบบดัมกันนะครับว่าดัมขึ้นมาแล้วเนี่ยมีอะไรสำคัญอยู่ข้างในไหมนะครับการดัมเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผมเราจะมีรีโมทให้นะครับผมซึ่งสามารถกดนะครับผม up กับ down นะครับผมตัวนี้ก็ up ก็ขึ้นนะครับผมก็จะยกดัมขึ้นนะครับ นี่กดค้างไปเลยนะครับ ระหว่างดัมเนี่ยเราสามารถหยุดได้นะครับผมว่าเราจะให้ดัมประมาณไหนนะครับผมหรือเราจะดัมสุดเลยนะครับตัวนี้ก็เราก็ขึ้นอยู่กับความการจะใช้ของลูกค้านะครับ นี่โอเคหลังจากที่ dump นะครับผมได้องศาของมันแล้วเนี่ย dump ได้องศาของมันแล้วเนี่ยมันก็จะตัดระบบให้อัตโนมัตินะครับผมก็จะพอดีเลยกับการขนดินขนทรายขนหินนะครับผมเทดินเททรายนะครับผมตัวนี้เราจะมาพูดถึงนะครับผมตัวนี้จะเป็นกระบอกดั้มนะครับผมซึ่งมีความหนานะครับผมห้าสิบมิลนะครับผมตัวนี้มีความหนาห้าสิบมิลระบบที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับผมกระบะคันนี้นะครับผมของกระบะคันนี้เลยก็จะเป็นมอเตอร์ชุดมอเตอร์ตัวนี้นะครับผมซึ่งเราสั่งประกอบและนำเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วก็มีจัดจำหน่ายที่อู่รุ่งเรืองบริการนะครับผมหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดนะครับแล้วยังไม่พอนะครับผมเราประกันให้กับลูกค้าอีกสองปีเต็มนะครับผมตั้งแต่ติดตั้งจนถึงส่งถึงมือลูกค้านะครับตัวนี้จะมีระบบที่ดีก็คือมันจะมีระบบ safety นะครับผมก็สามารถถอดระบบ safety ตัวนี้ได้หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันจะช่วยอะไรคือถ้าเราถอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมเราจะไม่สามารถนะครับผมกด รีโมทได้นะครับผมนี่มันจะล็อกระบบทุกอย่างเลยนะครับผมมันจะอยู่แบบเดิมทุกอย่างเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถดึงออกมาได้นะครับส่วนถ้าใครจะ dump เสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับผมเสียบเข้าไปหมุนลงมานะครับผมเสียบเข้าไปหมุนลงมานะครับ แล้วก็สามารถ กดได้เลยนะครับผมจะกดลงหรือกดขึ้นได้นะครับผมตัวนี้นะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยเราจะมีคู่มือบอกให้กับทางท่านผู้ชมนะครับผมกระบะดั้มที่ติดจากอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเราจะมีคู่มือชุดคู่มือบอกให้กับทางท่านผู้ชมทางลูกค้าตลอดนะครับผมว่าเราควรทำอะไรอันตรายที่เกิดขึ้นและคำเตือนต่างๆนะครับผมข้อควรระวังนะครับแล้วนะครับผมจะมีจุดนะครับผมบอกอัดจระบีนะครับผมว่าเราควรอัดจระบีจุดไหนบ้างนะครับผมรูปลักษณะก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับผมเราสามารถอัดเพื่อนะครับผมดูแลรักษาในระบบของส่วนการเคลื่อนไหวนะครับผมให้มันลื่นไหลอยู่ตลอดนะครับ ต่อไปเราจะมาลงดั้มนะครับว่าเราลงสนิทไหมนะครับผมว่าฝาท้ายมันปิดสนิทไหมนะครับเราจะมาลงกันนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ซึ่งตัวระบบดั้มของเราเนี่ยนะครับผมตัวมอเตอร์เนี่ยเรารับประกันสองปีนะครับผมสองปีนะครับแล้วตัวนี้นะครับผมเชื่อได้ว่ามันสามารถยกน้ำหนักได้สูงสุดถึงนะครับผมสี่ตันเลยนะครับหลังจากที่เราลงดั้มเสร็จแล้วนะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่าฝาท้ายของเราปิดดีไหมนะครับผมปิดสนิทไหมนะครับนี่รับประกันเลยนะครับผมว่าปิดสนิทแน่นอนนะครับผมไม่เอ่อไม่มีการแบบปิดไม่สนิทแน่นอนนะครับตัวนี้ปิดสนิทแน่นอนล็อกแน่นแน่นอนนะครับกระบะแกร่งนะครับผม อาร์ เอส นะครับผมรุ่งเรืองกรุ๊ปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหากท่านผู้ชมนะครับผมสนใจนะครับผมอยากติดต่อสอบถามหรือไขข้อสงสัยมีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อแอดหาเราได้ที่ใน ไลน์ที่ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอนะครับหรือจะ add Facebook เข้ามาได้นะครับผม Facebook ของเราก็ที่ขึ้นมาหน้าจอเลยนะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับผมหรือสนใจอยากจะให้เราไปรีวิวกระบะดั้มแบบไหนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามที่ช่องกระบะดั้มของเราด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็จะฝากไว้กับเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ผมนายสรายุทธอ้ายจะขอลากับทางท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะมากับรถชนิดไหนผมจะมากับรถคันไหนอย่าลืมกดติดตามกันนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn.